โชค รถแห่จัดเต็มตอกกลับชาวเน็ตหลังโดนแซะถล่มคอมเมนต์มีเมียเมื่อพร้อมล่าสุดโชค รถแห่เปิดใจหลังจบรายการโหนกระแสว่ารู้สึกโล่งช่วงที่มีดราม่าตนเองนอนไม่หลับเลยแต่วันนี้ในรายการได้พูดทุกอย่างออกมาหมดแล้วอยากจะขอบคุณและขอโทษพี่บอลพี่ดอนและพี่ๆทุกคนที่ทำให้ไม่พอใจอยากให้สังคมให้โอกาสพวกเราได้เดินหน้าต่อสิ่งที่ผิดพลาดต้องกราบขอโทษด้วยทั้งนี้กระแสในโลกออนไลน์จากชาวเน็ตที่บอกว่ามีเมียเมื่อพร้อมทางโชค รถแห่ตอบกลับชาวเน็ตหลังโดนถล่มคอมเมนต์มีเมียเมื่อพร้อมโดยโชค รถแห่ตอบว่าผมก็พร้อมแล้วล่ะครับถ้าผมไม่พร้อมก็คงไม่มีด้านภรรยาของโชค รถแห่เปิดใจล่าสุดว่าตนอยู่ตรงนี้ตนยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของทุกฝ่ายแต่ตอนนี้เลือกที่จะไม่เสพข่าวไม่อยากเครียดเพราะสงสารลูกในท้องทั้งนี้ในส่วนของ Facebook ของณัฐจุฑารัตน์เมียของโชค รถแห่ได้ออกมาโพสต์ยอมรับรู้สึกผิดโดยณัฐได้ร่ายยาวว่าหลังจบรายการโหนกระแสเราสองคนได้กลับมาคิดทบทวนถึงความผิดพลาดที่ได้ทำลงไปและเสียใจจริงๆโดยเฉพาะณัฐที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยและไปฉีกหน้าพี่บอลและทำให้พี่บอลเสียใจทั้งๆที่พี่บอลก็ช่วยสนับสนุนกันมาตลอดถ้าย้อนเวลากลับไปได้พวกเราจะเข้าไปขอโทษพี่ที่ผิดสคริปต์เรื่องราวคงไม่บานปลายแบบนี้พวกเราจะเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบนี้เป็นคติสอนใจและไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกส่วนงานคู่ที่รับไว้จะกลับไปเล่นให้ครบตามสัญญาขอโทษพี่ดอนเจ้าภาพทุกท่านแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ